อ่าเรามาดูตัวอย่างครับ เขียนว่า ตัวอย่างที่ สองจุดห้าแปด ก็คือ จงหาคำตอบของสมการ y กำลังสองลบ xy diff x แล้วก็บวกว่า x กำลังสองบวก xy diff y เท่ากับศูนย์ตัวนี้ ฉะนั้น ก็ต้องเช็คก่อนว่ามันเป็นสมการ อันดับแรกเลยก็คือ ลองดูว่าสมการเนี้ยเราสามารถที่จะแก้โดยใช้เทคนิคแบบแยกตัวแปรได้หรือเปล่า หรือใช้เทคนิคแก้แบบสมการแบบ exact หรือสมการเชิงเส้น หรือ การแก้สมการโดยใช้ตัวประกอบ integrate เข้าไปคูณ เพื่อให้มันเป็น exact ว่าทำได้หรือเปล่า ถ้าทำไม่ได้ก็ลองเช็คดูว่ามันเป็นสมการแบบเอกพันธ์หรือเปล่านะครับ ดังนั้นฟอร์มนี้ก็คือ วิธีเช็คง่ายๆครับว่า มันจะเป็นสมการเอกพันธ์หรือเปล่าก็ อันนี้แทนแทน x ด้วย kx แทน y ด้วย ky แล้วก็ดูซิว่าเราสามารถดึงตัวร่วมออกมานอกวงเล็บได้หรือเปล่า ดึงตัวร่วม k กำลัง n ออกนอกวงเล็บได้หรือเปล่าครับ ถ้าดึงตัวร่วมได้ก็แสดงว่าเป็นฟังก์ชันเอกพันธ์ครับ เรามาดูตรงนี้ก็คืออย่างโจทย์เนี่ย ถ้าอยู่ในฟอร์มของ mxy diff x บวก nxy diff y เท่ากับศูนย์เนี่ย เราก็ เวลาเช็คว่าเป็นสมการเอกพันธ์หรือไม่เอกพันธ์เนี่ย มันก็เช็คได้ทั้งทั้งจัดฟอร์มที่อยู่ในรูปของสมการ dy by dx เท่ากับฟังก์ชัน xy หรือ mxy diff x บวก nxy diff y ฉะนั้นมันก็คือเช็คได้ทั้งสองกรณีนะครับ ฉะนั้น กรณีนี้นะครับ <coughs> จากโจทย์เนี่ยเขาให้อยู่ในรูปของไฟล์ของของฟอร์ม mxy diff x บวก nxy diff y ฉะนั้นวิธีเช็คว่ามันเป็นเอกพันธ์หรือไม่เป็นเอกพันธ์ก็ แทน x แทน x ด้วย kx แทน y ด้วย ky ครับ แล้วก็สามารถดึงออกนอกวงเล็บได้หรือเปล่าครับ เห็นว่าอันนี้ อย่าง y กำลังสองเนี่ย ถ้าแทนด้วย ky ตรงนี้ก็จะเป็น k กำลังสอง อย่างตรงนี้แทน x ด้วย kx แทน y ด้วย ky ตรงนี้ก็ ตรงนี้ k หนึ่งกำลังหนึ่งคูณกับ k กำลังหนึ่งก็เป็น k กำลังสอง ส่วน mxy ก็สามารถที่จะดึงอันนี้ k กำลังสองอันนี้ก็ k กำลังสองสามารถดึง k กำลังสองออกนอกวงเล็บได้ ถัดมา nxy อันนี้ x กำลังสองก็จะเป็น k กำลังสอง x กำลังสอง อันนี้ก็จะเป็น kx เป็น ky ทีนี้ kx กับ ky k คูณกันก็เป็น k กำลังสอง อันนี้ก็จะมี k กำลังสองก็สามารถดึง k กำลังสองออกนอก วงเล็บได้ อันนี้มี k กำลังสองในพจน์ พจน์ mxy ก็มี k กำลังสองฉะนั้นเราสามารถที่จะดึง k กำลังสองออกมานอกวงเล็บปีกาใหญ่ได้ ฉะนั้นเวลาเช็คแบบฟอร์มแบบนี้ก็คือ ค่าออเดอร์ของ k เนี่ยมันต้องเท่ากันทั้ง mxy แล้วก็ nxy นะครับ หมายถึงว่า ในส่วนที่ในพจน์ของ mxy ถ้าเราดึงออกมาเป็น k กำลังสองเนี่ย ฝั่งของ nxy เวลาดึงตัวร่วม k ออกมาก็ต้องมีกำลังสองเหมือนกัน มันถึงจะสรุปได้ว่าเป็นฟังก์ชันแบบเอกพันธ์ดีกรีสองครับ แต่ถ้าเกิดว่า ค่ากำลัง k ของ mxy ดึงตัวร่วมออกมาแล้วค่าค่าดีกรีมันไม่เท่ากันระหว่าง mxy กับ nxy อันนี้เราก็จะไม่ถือเป็นฟังก์ชัน homogeneous นะครับ ฉะนั้นมันจะเป็น homogeneous ได้มันต้องเกิดขึ้นทั้งสองกรณีหนึ่งก็คือ ดึงตัวร่วม k กำลัง n ออกได้ทั้ง mxy แล้วก็ nxy สองก็คือดีกรีของทั้ง mxy แล้วก็ nxy เนี่ยของตัวร่วม k ที่ดึงออกมาเนี่ยมันต้องเท่ากันนะครับถ้าไม่เท่ากันก็ยังก็ยังไม่เป็นฟังก์ชันเอกพันธ์เพราะเอิญในกรณีนี้โจทย์มันเป็นเอกพันธ์ก็คือสามารถดึงตัวร่วม k กำลังสองออกได้ทั้ง mxy แล้วก็ nxy ครับ ฉะนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า โดยที่ m และ n เนี่ยเป็นฟังก์ชันเอกพันธ์ที่มีดีกรีสองครับ ถ้าดีกรีของ m และ n มันไม่เท่ากันก็ไม่เป็นเอกพันธ์นะครับ ฉะนั้นมันจะเป็นเอกพันธ์ได้ก็ต้องเกิดขึ้นทั้งสองกรณีสำหรับการจัดฟอร์มแบบ mxy diff x บวก nxy diff y เท่ากับศูนย์ก็คือ m และ n เนี่ยสามารถดึงตัวร่วม k กำลัง n ออกได้สองกำกำลังดีกรีของ k เนี่ยทั้ง mxy แล้วก็ nxy มันจะต้องเท่ากันครับ จากนั้นกรณีนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันเอกพันธ์ดีกรีสองฉะนั้นเราก็เริ่มแก้เลย โดยให้ y เท่ากับ vx diff y ก็คือ v diff x บวก x diff y นะครับแทนค่าเข้าไปในสมการหนึ่งครับสมการหนึ่งก็คือนี้แทน y เท่ากับ vx อันนี้มัน y กำลังสองก็เป็น vx กำลังสองส่วนลบ x วะตัว y นี่ก็คือ vx แล้วก็ diff x วงเล็บ x กำลังสอง xy ก็คือ x คูณกับ vx ส่วน diff y ตัวนี้ก็คือแทนด้วย v diff x บวก x diff v จากนั้นก็ทำการกระจายเทอมแล้วก็จัดฟอร์มใหม่นะกระจายเทอมเข้าไปนะครับ แล้วก็จัดฟอร์มใหม่ แล้วก็ให้ตัวแปร x อยู่คู่กับ diff x ให้ตัวแปร v อยู่คู่กับ diff v จากนั้นก็จัดถ้าก็จัดตัวจัดตัวแปรมันก็ไม่ยากนะครับ อย่างกรณีนี้ก็คือ ถัดมาก็จากบรรทัดข้างบนลงมาข้างล่างก็จะเป็น สอง v กำลังสอง x กำลังสอง diff x แล้วก็ฝั่งนี้จะมี x กำลังสามแล้ววงเล็บหนึ่งบวก v แล้วก็ diff v ครับ จากนั้นก็จัดตัวแปร v ให้อยู่คู่กับ diff v จัดตัวแปร x ให้อยู่คู่กับ diff x พอพอจัดดังได้สมการที่ สอง เสร็จแล้วก็สามารถที่จะ integrate แล้วก็ take integrate ได้เลยทั้งสองข้างครับ ก็ take integrate เข้าไปครับ อันนี้ก็แยก integrate ครับ integrate พจน์ลบหนึ่งส่วน x diff x ก็จะได้ลบ ln x บวก c ครับ ส่วน integrate พจน์นี้ครับก็จะได้ลบหนึ่งส่วน สอง v บวกหนึ่งส่วนสอง ln v ครับ อันนี้ อันนี้ก็คือแยกแยกแยก integrate นะครับ อันนี้ก็คือ เอาหนึ่งส่วนสองแล้วก็เศษหนึ่งส่วนสอง v กำลังสองครับ v กำลังสองยกขึ้นไปข้างบนก็ v กำลังลบสองครับ integrate บวกหนึ่งก็เหลือ v ยกกำลังลบหนึ่ง v ยกกำลังลบหนึ่งก็เอาลงมาข้างล่างครับ อันนี้คือหมายเป็นลบ ส่วนอันนี้คือ v หารด้วย v กำลังสองก็เหลือหนึ่งส่วน v integrate หนึ่งส่วน v ก็คือ ln v นะครับ ดังนั้น integrate แยกแยกส่วนแยก integrate เอาทีละพจน์ได้นะครับ คือพจน์เนี้ยพจน์แรกก็จะ หนึ่งส่วนสอง integrate หนึ่งส่วน v กำลังสอง diff v แล้วก็บวกกับหนึ่งส่วนสอง integrate v ส่วนด้วยสอง v กำลังสอง diff v ครับอันนี้ ไม่น่าจะยากนะ อันนี้ก็คือจะได้เป็นคำตอบ <coughs> ก็คือสมการสามเนี่ยก็ถือว่าเป็นคำตอบ แต่ว่ามันจะยังไม่ใช่คำตอบสุดท้าย เพราะว่าเรา เราจะต้องเปลี่ยนตัวแปร v กลับคืน เดิมทีเราเปลี่ยนให้ y เท่ากับ vx ฉะนั้นเปลี่ยนตัวแปร y กลับคืนก็คือต้องแทน v ด้วย y ส่วน x แทน v ด้วย y ส่วน x ก็แทนเข้าไปนะครับ ก็จะได้ แทนเข้าไป v เท่ากับ y ส่วน x ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะได้ พอแทนเข้าไปแล้วก็ก็จะได้ตัวแปร x y กลับคืนมา จะได้ลบ x ส่วน สอง y บวกหนึ่งส่วนสอง ln y ส่วน y ส่วน x แล้วก็ลบ ln x บวกสี่ครับ อันนี้ อันนี้เป็นคำตอบ <coughs> ซึ่งเวลาทำข้อสอบของอาจารย์ก็คือทำถึงตรงนี้ก็ได้คะแนนแล้วครับ ก็คือแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะปรับคำตอบ ให้เหมือนท้ายเล่มก็ต้องปรับคำตอบ ก็คือ ln <coughs> take ln ให้ถึงจุดสิ้นสุดนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือ